มื้อนี้ก็ได้เวลากินข้าวเช้าครับ มีหยังกินน้อร้านค้าเพิ่นก็เปิดคือเก่าครับบ่ทันได้เมื่อสงกรานต์อยู่ เพิ่นบ่หยุดครับเพิ่นขายขายเอาเงินอย่างเดียวครับ สงกรานต์เอาไว้ทีหลัง เที่ยวเอาไว้ทีหลัง โอ้ย ของกินไหม
ลาบต้มนี่เสียอย่าง
อืมอันนี้ปลาครับ อันนี้คือปลานะครับปลาดุกนะครับ ปลาดุกตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ ลาบไม่ก่อน โอ้ นี่แต่แนวเป็นแต่แซ่บครับโอ้ยควนอุ้มอุ้มเขาหูดัง หอมห่วยห่วย ตูดใหญ่ๆครับ อันนี้น่องใหญ่ๆ อันนี้ปลาปลาดุก เมนูแรก เมนูแรกมื้อนี้ ตูดใหญ่ๆน่องใหญ่ๆ ปลาดุก รัสเซียหรือบิ๊กอุยเนาะนี่ ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ โอ้น่าจะเป็นตัวผู้เว้ย อ่าเมนูก็ได้มาครบแล้วครับ มีหยังเนี่ยไปเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ ลาบทุก ลาบครับลาบ อันนี้ตูดใหญ่ๆครับ อันนี้ปลาดุก รัสเซียตัวผู้ อันนี้ตำบักทั่วบกปอกเปลือกครับเมนูเด็ดคือเก่าครับ อันนี้ก็ผักครับมีผัก ผักกาดเฮียนไปโหระพา แตงแล้วก็ ผักบุ้งครับ เด้อพี่น้อง อาหารนี่ละบ้านๆเฮาคือเก่าครับมื้อนี้ สายๆคือเก่าครับเช้าๆบ่ทันหิวหิวสายๆครับ อืมแซ่บๆๆ มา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 ครับแซ่บๆนำกันครับผม